ชาวมาเลเซียจำนวนหนึ่งออกมาแสดงความไม่พอใจหลังจากนาจิบ ลาซักอดีตผู้นำมาเลเซียได้รับการอภัยโทษเหลือการจำคุกเพียง หก ปีนะคะในคดีทุจริตกองทุนรัฐค่ะ คณะกรรมการอภัยโทษมาเลเซียระบุว่าจากการพิจารณาความคิดเห็นและนำคำแนะนำต่างๆได้ตัดสินใจลดโทษจำคุกนาจิบ ลาซักอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียจาก สิบสอง ปีเหลือ หก ปีและลดโทษปรับจาก สองร้อยสิบ ล้านลิงกิตเหลือ ห้าร้อย ล้านลิงกิตหรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท การตัดสินใจดังกล่าวทำให้อดีตผู้นำมาเลเซียจะได้รับการปล่อยตัวในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบแปด เริ่มจากการเข้ารับโทษจำคุกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ในข้อหาใช้อำนาจโดยมิชอบ ฟอกเงินและการกระทำผิดต่อหน้าที่ หลังโอนเงิน สี่สิบสอง ล้านริงกิต จากกองทุนเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจระยะยาวมาเลเซีย หรือ วัน เอ็ม ดี บี เข้าในบัญชีส่วนตัว ขณะที่ชาวมาเลเซียจำนวนหนึ่งออกมาแสดงความไม่พอใจต่อการตัดสินใจอภัยโทษให้กับอดีตผู้นำคนนี้ และมองว่าเรื่องนี้ไม่ยุติธรรม พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลอธิบายเหตุผล แม้ว่าอันวาอิบราฮิมผู้นำคนปัจจุบันจะระบุว่ากระบวนการอภัยโทษอยู่นอกเหนืออำนาจของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลก็ตาม นักวิเคราะห์มองว่าความเคลื่อนไหวนี้น่าจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาล ภายใต้การนำของอันวา ซึ่งมาบริหารประเทศพร้อมชูนโยบายปราบปรามการทุจริต หลังจากปีที่แล้วคดีทุจริตที่เชื่อมโยงกับนาจิบและแกนนำพรรคอัมโนหลายคดีถูกยกฟ้อง